อ่ะโอเคครับ มาดูโจทย์ข้อที่ สิบสี่ กันนะครับ ข้อนี้มีตัวเลือกให้พิจารณากันด้วยเนาะนะครับ ถามว่าโยนวัตถุขึ้นนะครับไปในแนวดิ่งด้วยความเร็วขณะ t ใดๆ เป็นฟังก์ชัน vt นะครับ เท่ากับ k ลบ สามสิบสอง t เมื่อ k เป็นจำนวนจริง โดยที่ s จะมีหน่วยเป็นฟุต และ t มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับคำถามอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่คำถามเนาะดูเงื่อนไขต่ออีกหนึ่งอย่างว่า ถ้าวัตถุไปได้สูงสุดเป็นระยะทาง สี่ร้อย ฟุตนะครับในช่วงเวลา t เท่ากับ ห้า แล้วถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ ข้อใดถูกต้องเนาะอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะมานั่งพิจารณากันว่าข้อใดถูกต้องนั้นนะครับ เรามาดูฟังก์ชันที่เขาให้มาก่อน ฟังก์ชันที่เขาให้มาคืออะไรครับ คือ vt เท่ากับ k ลบ สามสิบสอง t ก่อนที่ครูจะทำโจทย์ข้อนี้ให้ดูนะครับ นักเรียนครูจะขอเขียนความสัมพันธ์อะไรบางอย่างให้นักเรียนได้เห็นกันนะ นักเรียน ในเรื่องของความเร็วนะครับ ระยะทางอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันนะ จากระยะทางครับ st เนาะถ้าเกิดนักเรียน diff ถ้าเกิดนักเรียน diff นักเรียนจะได้เป็นอัตราเร็ว vt นะครับ ก็คือเทียบระหว่างอัตราส่วนระหว่างระยะทางต่อเวลาจะเป็นความเร็วเนาะนี่คือความรู้ฟิสิกส์มต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา diff นะครับ ความเร็วขึ้นกับเวลาเทียบกับเวลาเนี่ยจะว่าเป็นความเร่งนะจะเป็นความเร่ง ก็ความรู้วิทยาศาสตร์มต้นนะครับ ที่เรารู้ว่าอัตราระหว่างความเร็วต่อเวลาเนี่ยจะเป็นความเร่งนะครับ และแน่นอนครับ พอเราเรียนรู้ diff เสร็จแล้วนักเรียน มันก็มีหลังต่อที่เรียกว่า integrate คือการย้อนกลับก็คือจากความเร่งอะครับ ถ้าเราอยากหาความเร็วจากความเร่งนักเรียนต้องทำการ integrate คืนให้เป็นความเร็วนะครับ ถ้าเราอยากรู้ระยะทางจากความเร็วเราต้องทำการ integrate ความเร็วคืนให้เป็นระยะทางประมาณทำนองนี้นะครับ และแน่นอนดูข้อนี้ถ้าดู choice เร็วเขาจะพูดแค่เรื่องของความเร็วกับเรื่องของระยะทาง แต่ว่าณตอนนี้เรารู้แค่ว่าสมการฟังก์ชันของความเร็ว แสดงว่ายังขาดในเรื่องของสมการฟังก์ชันของระยะทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการหาสมการระยะทางด้วยเนาะนะครับโดยการทำการอินทิเกรตซะ ก็คืออินทิเกรต k ลบ สามสิบสอง t ให้ดูกันนะครับจะได้ว่ามันคือ s t ถ้าเราอินทิเกรตกันจะได้ว่าอินทิเกรต k ได้เป็น kt เราอินทิเกรตเทียบ t นะครับอินทิเกรตลบ สามสิบสอง t ออกมาเป็นลบ สิบหก t กำลังสองนะครับ อันนี้ทำเป็นกันแล้วนะ อย่าลืมอินทิเกรตทุกครั้งต้องบวกค่าคงที่ c ประกอบไปด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาชี้ให้เห็นกันชัดเจนว่า c จะเป็นเลขอะไรทันจากเงื่อนไขที่ว่า ถ้าวัตถุนะครับเคลื่อนที่เป็นระยะทาง สี่ร้อย ฟุตนะครับ เมื่อ t เท่ากับ ห้า จะทำให้ได้ว่า c เป็นอะไร แต่ว่าครูเอือบสังเกตอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย เอส ที เนี่ยนอกจากติด C ไม่พอยังติด K อีกนะครับ ซึ่ง K เนี้ยเราก็สามารถหาค่าได้จากเงื่อนไขที่บอกว่าถ้าวัตถุไปได้สูงสุดเป็นระยะทาง สี่ร้อย ฟุต คำว่าไปได้สูงสุดหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ณ t เท่ากับห้านะครับ ณ t เท่ากับห้า ทำให้ วี ที หรือ วี ห้า เนี่ยนะครับ จะมีค่าเป็นศูนย์ ก็คือมันจะเป็นค่าเป็นจุดวิกฤตเนาะ t เท่ากับห้า คือจะเป็นจุดวิกฤตของ เอส ที เมื่อทำการดิฟออกมาเป็น วี ที เนาะ ดังนั้นครูก็ทำการแทนนิดนึงออกมาเป็น วี ห้า จะเท่ากับ K ลบ สามสิบสอง คูณห้า จะต้องมีค่าออกมาเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คิดเลขเลยนะ K ของเราจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า วี ที ของเรานะครับ จะเขียนได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ สามสิบสอง ที โอเคไหมนะครับ และจะทำต่อไปอีกได้ว่า เอส ที ของเรานะครับ จะออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ที ลบ สิบหก ที กำลังสอง บวกกับ C เพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เอส ที ที่แท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเรายังยังไม่ได้แทนกันเลยว่าถ้า t เป็นห้า แล้วไปได้ เอส ที เป็นสี่ร้อย เนี่ย C จะเป็นอะไรนั้นแทนเลยแล้วกันนะครับ จะได้ว่ามันคือ เอส ห้า จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณห้า ลบ สิบหก คูณกับห้ากำลังสอง บวก C นั่นก็จะได้ว่ามันคือ แปดร้อย ลบเท่าไหร่ครับ ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า คูณสิบหก ต้องเป็น สี่ร้อย บวกกับ C ซึ่ง เอส ห้า ของเราต้องได้ค่าออกมาเป็น สี่ร้อย นะครับ แปดร้อยลบสี่ร้อย ก็คือ สี่ร้อย แสดงว่า C ก็คือศูนย์แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ว่าฟังก์ชัน เอส ที ของเราก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ที ลบกับ สิบหก ที กำลังสอง นั่นเอง โอเคไหมครับ เอส ที คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ที ลบ สิบหก ที กำลังสอง เนาะ ทีนี้พอเราได้ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ครูว่าเรามานั่งเช็ค choice กันเลยดีกว่าว่า choice ไหนถูกต้องกันนะครับ อ่ะ ไล่เช็ค choice กันเลยดีกว่า ขอเริ่มด้วย choice ที่หนึ่ง choice ที่หนึ่งพูดว่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุเมื่อ t เท่ากับสองถึง t เท่ากับห้า มีค่าเป็น สี่สิบแปด ฟุตต่อวินาที ความเร็วเฉลี่ยความเร็วรู้กันอยู่แล้วก็คือสูตรของ s หารด้วย t นี่คือความรู้วิทยาศาสตร์ม.ต้นเลยนะครับ s หารด้วย t นะ ระยะทางจาก สอง วิไปยัง ห้า วิ คือตั้งต้นที่ เอส ห้า ลบ เอส สอง เวลานะครับจาก ห้า วิ จากสองวิไป ห้า วิก็คือเป็น สาม วินาที เอส ห้า แทนไปแล้วรู้แล้วคือ สี่ร้อย นะครับ เอส สอง นะ เอส สอง ก็คือเราก็แทนในฟังก์ชัน เอส ที เอส ที ของเราคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ที ลบ สิบหก ที กำลังสองแทนค่าเข้าไปออกมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คูณสอง นะครับ หนึ่ ร้อยหกสิบคูณสอง ลบกับ สิบหก คูณกับ สองกำลังสอง อย่าลืมหารด้วยสามด้วยนะครับ คิดเลขนะครับ ตรงนี้ได้ออกมาเป็น สี่ร้อย นะครับ ลบ สามร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็บวกลบลบเป็นบวกนะครับ บวกกับสองกำลังสี่ได้สี่ สองกำลังสองได้สี่พูดผิดครับ สิบหกคูณสี่คือ หกสิบสี่ นะ สิบหกคูณสี่ออกเป็น หกสิบสี่ เนาะ คิดเลขจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งสี่สี่ เนาะ อย่าลืมหารด้วยสามนะ หารด้วยสาม หนึ่งสี่สี่ หารด้วยสาม นักเรียนจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ออกมาเป็น สี่สิบแปด ฟุตต่อวินาทีนะครับ สี่สิบแปด ฟุตต่อวินาทีนะ อ่า เอฟ ที ฟุตเนี่ย ซึ่งมันตรงกับช้อยหนึ่งพอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อหนึ่งได้เลยนะ ตอบข้อหนึ่งได้เลยนะครับ แต่นี่คือการสอนหนังสือของครู ครูต้องทำให้นักเรียนเห็นชัดเจนทุกตัวเลือก ขอดูช้อยสองครับ ช้อยสองบอกว่า วัตถุมีความเร็วเริ่มต้นเป็น เก้าสิบหก ฟุตต่อวินาที ความเร็วเริ่มต้นคือสตาร์ทที่ t เท่ากับศูนย์ คือจุดเริ่มต้น นั่นแทนเลยเป็นอะไรครับ v ศูนย์ เนาะ vt คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ สามสิบสอง t นักเรียนก็แทนไปเลยครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ สามสิบสอง คูณกับศูนย์ นักเรียนจะได้ว่ามันคือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุตต่อวินาที ซึ่งตรงนี้ผิดเต็มๆนะ ผิดเต็มๆนะครับ ช้อยสามครับ นักเรียน ช้อยสามบอกไว้ว่า วัตถุตกพื้นเมื่อ t เท่ากับห้า อ่า st ฟังก์ชันของเราคืออะไรครับ หนึ่งร้อยหกสิบ t ลบ สิบหก t กำลังสองแทน t เป็นศูนย์เป็น ก็คือเราต้องแทน st เป็นศูนย์นะครับ ขออภัย เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ t ลบ สิบหก t กำลังสองนะ ย้ายไปนิดนึงครับ จะได้ว่ามันคือ สิบหก t กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ t นะครับ เอา t หาตลอดครับ จะได้ออกมาเป็น สิบหก t เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ตัดอย่างนี้เลยนะ ตึกตึกอย่างนี้ขึ้นมา แสดงว่า t ของเราต้องได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบ วินาทีนะ สิบ วินาที จริงๆ t เป็นศูนย์ด้วยนะ ถึงทำให้สมการนี้เป็นจริง แต่ว่า ศูนย์คือจุดเริ่มต้นไง ห้าสิบ วิมันต้องผ่านการเคลื่อนที่มาแล้วเนาะ แสดงว่าวัตถุตกพื้นดินที่ t เท่ากับ สิบ อันนี้ก็ผิด นะครับ และข้อที่สี่บอกไว้ว่าอะไรครับ ข้อที่สี่บอกไว้ว่า ความเร็วของวัตถุขณะที่ t เท่ากับสอง เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุตต่อวินาทีนะ ก็พูดถึงความเร็วใช่ไหม ก็ต้องใช้ vt vt คืออะไรก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ สามสิบสอง t นักเรียนก็แทนเข้าไปนะ ก็เป็น v สอง เพราะเราอยากรู้นะ สองวิ ก็แทนเข้าไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ลบกับ สามสิบสอง คูณสอง สามสิบสอง คูณสอง คือ หกสิบสี่ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ หกสิบสี่ ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ออกมาเป็น เก้าสิบหก ฟุตต่อวินาที แสดงว่าช้อยสี่ก็เป็นคำตอบที่ผิด นะครับ นี่คือตัวอย่างของโจทย์ประยุกต์เนาะ ในเรื่องราวของ อินทิเกรต ก็เอามาพิจารณากันให้เห็นนะครับ เพราะว่าเผื่อเขาอาจจะออกข้อสอบกัน เพราะว่าในเรื่องของระยะทางนะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องฮอตฮิตติดชาร์ตนะครับ ที่เขาจะนิยมมาออกข้อสอบมาท้าทายความรู้พวกเราว่าเราสามารถที่จะนำเอาความรู้แคลคูลัสไปใช้ในการแก้ปัญหาได้หรือไม่นะครับ และนี่คือโจทย์ข้อที่ สิบสี่ นะครับ